หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในมณฑลฝูเจี้ยนของจีนประกาศว่ากองทัพจีนจะทำการฝึกซ้อมทางทหารบริเวณช่องแคบไต้หวันอีกครั้งในน่านน้ำทางตะวันออกของคาบสมุทรกูเหลยตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 นี้ขอบเขตการซ้อมรวมถึงน่านน้ำเกาะหงอี่และเหิงอี่สั่งเรือประมงออกจากบริเวณดังกล่าวแล้วคาบสมุทรกูเหลยอยู่ห่างจากเกาะจินเหมิน 71 กิโลเมตร ในช่วงเช้าตรู่วันที่ 12 เครื่องบินจีนบินก่อกวนไต้หวันที่น่านฟ้าตะวันตกเฉียงใต้มีคนจับภาพเครื่องบินที่คาดว่าเป็นเครื่องบินลาดตระเวน Y9 และยังมี KJ-500 อีกลำที่บินวนใกล้เกาะจินเหมิน
任务，控制全岛局势。而这种作战战术则让美国如坐针毡了。据公开资料分析，作为中国国并则有多个利益。第一种完全自主。
古雷半岛，它虽然说离金门稍微近一点，但是它的军演的性质是战术性的。
ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเหตุการณ์เครื่องบินจีน KJ-500 ที่บินก่อกวนไต้หวันและการฝึกซ้อมทางทหารบนคาบสมุทรกูเหลยไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรงแม้ว่าจะอยู่ใกล้เกาะจินเหมินแต่ก็เป็นเพียงยุทธวิธีทางทหารเท่านั้นโดยมีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อและช่องทางอื่นว่าเป็นการกำหนดเป้าหมายทางการเมืองเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Ronald Reagan กำลังมุ่งหน้าไปทางเหนือสู่ทะเลจีนใต้ซึ่งเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการซ้อมรบทางทหารของจีนสื่อจีนเผยแพร่วิดีโอการซ้อมรบทางทหารอีกครั้งเพื่อแสดงให้เห็นถึงอาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งการโจมตีและยกพลขึ้นบกโดยดำเนินการซ้อมหลายน่านน้ำในฝูเจี้ยนและกวางตุ้งในไม่กี่ปีที่ผ่านมาครั้งนี้จีนได้เผยแพร่ภาพการฝึกซ้อมยกพลขึ้นบกที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบผลกระทบจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและอิทธิพลไต้ฝุ่นเซาท์แคโรไลนาทำให้มีฝนตกหนักทางตอนเหนือของไต้หวันอย่างต่อเนื่องหลังจากคืนก่อนฝนตกหนักและน้ำท่วมรุนแรงที่อีหลานกรมอุตุนิยมวิทยายังเตือนฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ภาคเหนือ
像是在宜花、还有基隆北海岸跟新北山区这些地方，造成比较持续性的一些降雨，并且不排除可能会有大雨或是豪雨的发生。
ตามสถิติวันที่ 13 ตั้งแต่เที่ยงคืนถึง 10 นาฬิกาปริมาณน้ำฝนสะสมมากที่สุดในไต้หวันที่สถานีหยวนซานซึ่งมีปริมาณน้ำฝน 144.5 มิลลิเมตร สถานีอื่นๆได้แก่อีหลานซวงเหลียนผี รุ่ยฟัง ปริมาณน้ำฝนมากกว่า 100 มิลลิเมตรแม้ว่าฝนจะตกติดต่อกันหลายวันทำให้อ่างเก็บน้ำเฟยชุยได้รับน้ำ 8 ล้านเมตริกตันและระดับน้ำเพิ่มขึ้น 1-2 เมตรแต่ทางตอนใต้ยังน่าเป็นห่วงไม่มีฝนตกเลยปริมาณน้ำในเขื่อนหมิงเต๋อเหลือ 20% เท่านั้นเมืองหยุนหลินเปิดให้บริการสถานีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอย่างเป็นทางการโดยดาวน์โหลดแอป GoShare เท่านั้นเมื่อออกจากสถานีรถไฟความเร็วสูงหยุนหลินสแกนผ่านแอปก็สามารถใช้บริการได้เลย
台北人的想法会觉得云林非常的宽广，那么交通很不方便。那如果有这种共享的机车，能够让我们外地人到这里来使用，我相信这个是云林给我们的很大很大的方便。
รัฐบาลท้องถิ่นได้ร่วมมือกับผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าให้บริการรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสาธารณะอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันนี้ เบื้องต้นให้บริการในเขตเตาลิ่ว หูเว่ย และเตานานเป็นสำคัญ มีรถให้บริการทั้งสิ้น 130 คัน
云林在这个整个电动机车的推广以及空气品质的努力上面有很大的显著。举例来说，2018年的时候，整个电动机车的在云林的挂牌是10.4，那2019年就来到28.7，是六都以外成长数字最漂亮的。
ปัจจุบันโกแชร์เปิดให้บริการในไทเป นิวไทเป เถาหยวน และไถหนาน เมืองหยุนหลินเป็นที่แรกที่ให้บริการนอกเมือง สำนักสิ่งแวดล้อมหยุนหลินย้ำว่าเบื้องต้นวางแผนติดตามโครงการไว้ 3 ปี Taroko Music Festival กำลังจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 24 นี้ ให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินกับเสียงเพลงจากวงซิมโฟนีออเคสตราบนอุทยานแห่งชาติทาโรโกะ Taroko Music Festival ก้าวเข้าสู่ปีที่ 19 แล้ว อย่างไรก็ตามผลกระทบจากโรคระบาดทำให้ปีนี้แมทธิวเหลียน นักดนตรีชาวแคนาดาไม่สามารถเข้าร่วมแสดงได้ แต่จะมีโชว์เดี่ยวจากศิลปินชื่อดังฉายาเจ้าชายนักเปียโน เอริกเฉิน บาริโทนนักร้องโอเปร่าจากเกาหลีใต้ และนักร้องไต้หวันร่วมแสดงสะพานแขวนซันเย่ซึ่งเปิดให้บริการในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีผู้คนไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก จึงจะเปิดให้บริการเพิ่มอีก 50 คนต่อรอบ ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมนี้ วันที่ 24 นักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการรถรับส่งที่สถานีรถไฟซินเฉิง ช่วงเช้าขาไป 9:30 น.ถึง 10:30 น.และขากลับ 11:30 น.ถึง 12:30 น.ช่วงบ่ายขาไป 13 น.ถึง 14 น.และขากลับ 16:30 น.ถึง 17:30 น.รถมีบริการทุก 10 นาที